สวัสดีครับผม วันนี้ก็กลับมาต่อกับ part ที่ 2 ใน Ghost of Tsushima นะฮะ ขอโทษที่ห่างหายกันไปหลายวันนะครับผมพอดีว่าเจ็บคอ <laughs> ไปถ่ายงานที่บริษัทนะฮะผม 3 วันนะฮะ จันทร์อังคารพุธ คือเลิกดึกนะฮะ 3 ทุ่มไลฟ์สดมานะฮะ เรียบร้อยคอแหบ ก็เลยห่างหายไปหลายวันเลย นับจากวันเสาร์เนาะ โอเค วันนี้ก็กลับมาต่อนะครับผม ไม่ได้อัดนานจนจำชื่อพระเอกไม่ได้แล้ว พระเอกชื่ออะไรนะ พระเอกชื่ออะไรวะ เอ้า ดูชื่อเขาก่อน ช่างมันก่อนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับ ผู้หญิงที่ช่วยเราจาก part ที่แล้วนะครับผม ตอนนี้เราได้ดาบคืนมาแล้วนะฮะ แล้วเขาก็ให้เราเลือกม้า มันมีม้า DLC ด้วยอ่ะ เนี่ยม้าที่ได้จาก Digital Deluxe นะครับ ผมขอเลือกเป็นตัวนี้เลยแล้วกันนะฮะ ไหนๆก็เสียตังค์ซื้อมาแล้วนะครับผม นี่เลย
どうどう。
似合ってる。
名をつけねばな。
เอาเป็นชื่ออะไรดี โนบุความไว้ใจ โซละท้องฟ้า แล้วก็คาเงะเงานะฮะ น้องม้าตัวนี้ชื่ออะไรดีครับผม โนบุที่แปลว่าความไว้ใจ โซละท้องฟ้า แล้วก็คาเงะเงา เอาคาเงะดีไหมนะ คาเงะนะฮะ โอเค
影、世を守る闇。
ไงบุตรแห่งความมืด จัดไป โอ้ คือเดินทางไกลเลยนะ <laughs> ขี่ไปไหนนะพี่ พี่ไม่หยุดพักบ้างเหรอ อ๋อ ไป คือพี่เพิ่งฟื้นแล้วพี่ก็ไปลุยอย่างนี้เลย
金田の木。
ปราสาทคาเนดะ
地頭は城の中だね。
ไม่ใช่ว่าลุงตายแล้วเหรอ คือจากใน cutscene นั่น ถ้าเกิดฟันจริงก็ไม่น่าจะรอดนะ เข้าหัวเลยนะพี่
壁は高くて越えられないね。騒ぎでも起こして忍び込んでみる。
いや、大手門から入る。ハーンは足立殿を生きたまま焼き殺し、叔父上を恥ずかしめ、武士を皆殺しにした。この恥はすすがねばならぬ。
正面から突っ込んだらお仲間と同じ目に遭うよ。
蒙古もそう考えるだろう。だが、こたびは俺が。
คือ
お主はここで待って。
พระเอกเราก็ดื้อซะด้วย คือเพิ่งฟื้นนะฮะ เพิ่งได้อุปกรณ์ครบเกาะก็หักแตกหมด ยูนะนี่เพิ่งจะทำแผลให้สดๆร้อนๆเลยนะฮะขี่ม้ามาบวกเลย แล้วบอกให้รอบโจมตีก็ไม่เอาด้วยนะ เออดีเหมือนกัน การประจันหน้า โอเค
志村殿を返してもらうぞ。
ประกาศสงครามกันเลย ไม่ใช่สงครามดิ ค้างไว้ จัดไปได้1ตัวนะฮะ ผมลืมว่ากดฟันไงวะ โอเค เดี๋ยว ใจเย็นๆนะ คือไม่ได้เล่นนานจัดเลย ผมลืมไปหมดแล้วกดฟันอะไรวะ กดฟันตรงนี้ อันนี้ฟันหนัก ฟันเบา อันนี้กัน อันนี้อ่ะ อันนี้ทำอะไรวะเนี่ย กระโดด โอเค กระโดดฟันได้ไหม อ่ะ ขออภัยด้วยนะฮะ ขออีกรอบ ขออีกรอบรีรัน
志村殿を返してもらうぞ。
ประจันหน้า เก็บไป1อันนี้เราเลือกระดับความยากสุดใช่ไหมผมลืมว่ะ มา พี่ฟัน2ต่อ แป๊บนึงนะผมว่า โอ้โห คนหนึ่งแทงคนหนึ่งปาดคอนะโคตรเดือดผมว่านะ ผมเอาปานกลางดีกว่าว่ะ คือจาก part ที่แล้วคือตายรัวๆเลยอะเจอทหารแค่ไม่กี่คนเองอะ โอเคผมเอาปานกลางแล้วกันนะขออภัยด้วยนะฮะ
志村殿を返してもらうぞ。
มีบรรยากาศเสียงฝนสักนิดสักหน่อยนะครับผมขออภัยด้วยนะ <laughs> เสียงเข้าไมค์เพราะผมก็ไม่ได้ไปเช็คด้วย โอเค จะง่ายขึ้นไหมนะ โอเค ดีดีดี ง่ายขึ้นเยอะ โห
やったね。
そう申したであろ
อย่าประหลาดใจนักสิ
この音何？
う。わからぬ。だがおそらく蒙古の兵器。
<laughs> เหมือนเสียงระเบิดเลยอะ โอ้ โอ้แป๊บนึงนะกดหลบโอเค โอเคโอเค ต้องเรียนรู้ใหม่เลยนะเนี่ย ทำไรอะพี่ ฟันยูนะเหรอ ไม่ได้นะ ใครยิงธนูวะยูนะเหรอเดี๋ยวผมขอเช็คไมค์แป๊บนึงนะครับผมว่าฝนเสียงฝนเนี่ยเข้าคลิปหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวขอเก็บตัวนี้กันแล้วกันนะ ฟันทีเดียวกาดแตก เจ๋งว่ะ แป๊บหนึ่งนะฮะขอแป๊บหนึ่งนะ โอเคผมดูแล้วมันไม่เข้าไมค์นะครับผมไม่เป็นไร เราไปต่อกันเลยนะครับผมลุยกันยาวๆเลยมีมาเพิ่มเรื่อยๆว่ะ มีมาเพิ่มเรื่อยๆว่ะไม่เข็ดไม่หลาบ ไม่จำ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูเนี่ย โอ้โหยูนะแม่งมาลาดเฉยเลย มัน <laughs> ผมติด Eagle Vision ว่ะ ถ้ามันมีแบบสแกนหาของก็ดีดิ เราก็สายฟาร์มซะด้วย ไม่มีทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย มีของให้เก็บไหมอ่ะ แต่มีศัตรูนะฮะเราไปช่วยยูนะก่อน โผล่มาโดนเลย
押し通れ、進むほかないぞ。
โอ้โห ทำไมมันเดือดกันจังวะ
これ以上は無理だ。
お主は戻れ。
一人で。
逃げ道を探しておけ。叔父上を助けたらすぐに引く。
馬も用意しとく。
頼む。
ไปสิ
俺が戻らねば森に逃げろ。
คือสั่งเสียเรียบร้อยนะฮะ ศัตรูใช้โล่ เรามีท่าแค่นี้เองเหรอวะ น่าจะยังไม่ปลดล็อกนะครับผม โคตรขี้โกงเลยอะอยากมีโล่บ้างอะ โอเค เก็บไปหนึ่ง คือเมื่อกี้ไล่อย่างไรเยื่อใยจัดเลยไปสิ <laughs> โอคามิปะวะชื่อพระเอก เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอคามิ ไม่น่าใช่รู้จำได้แค่ว่าพระเอกอยู่ตระกูลซาไค <laughs> แต่ผมจำชื่อพระเอกไม่ได้ เออ กูเผลอก็เล่นกูใหญ่เลยนะ มันยังไงวะ กลับสู่เส้นทาง นี่ผมนอกลู่นอกทางไปเหรอวะ ถึงก็ขึ้นเตือนเลยนะฮะ เราจะไปข้างหน้านี่น่าจะบอสแล้วล่ะ ไหว้ศาลกันไหม ฮะ ซาไค จิน อ๋อ เออ พระเอกชื่อจินซาไคนี่ว่ะ เออ โอคามิมาจากไหนวะ ผมไปจำเกมไหนมาเนี่ย โอคามิเนี่ย โอคามินั่นมันเซกิโร่ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ผิดเกมเฉยเลย บรรยากาศมันเหมือนกันไง ขอโทษ ขอโทษ อันนี้จินซาไคนะฮะ น้องจิน น้องจิน โอเค มี อย่างที่คิดแม่งมีมาดักจริงด้วย กดหลบ พุ่งหลบธนู ตะโกนบอก โอเค อ่ะ หลบ ง่ายๆ ไง พี่มันหลบแบบดิจิตอล ดิจิตอล พอปรับระดับความยากนี่คือปากแจ๋วเลยนะฮะ เล่นง่ายขึ้นเยอะ โอเค ไม่มีอะไรให้เก็บเลยวะ อะไรวะเนี่ย ขึ้นได้ไหมอ่ะ จินลองหยิบธนูมาแล้วยิงไปสักทีสิ จะใช้แต่ดาบไม่ได้นะลูก นี่น่าจะ ฉากอย่างนี้ผมขอวะ ผมไม่ไหววะ แป๊บนึงนะ ผมขอถ่ายภาพก่อนเลย กดถ่ายภาพไงวะ ภาพสวยจัด โอเค ความลึก โอเค ประมาณนี้นะฮะ โฟกัสที่จินดีกว่า อ่ะ เกลี่ยสี ชดเชยแสงสักหน่อย ขาวไปปะวะ ขาวไป ผมอยากให้เห็นรายละเอียดแบบว่าของเกาะอะ ผมชอบดีไซน์เกาะญี่ปุ่นมากเลย ประมาณนี้แล้วกันนะ Particle ไม่ต้องมีก็ได้ ความเร็วลมประมาณนี้ โอเค เมฆ เมฆไม่ต้องก็ได้มั้ง ช่วงเวลาของวันโอเคอยู่นะฮะ โอเค หมวก ไม่มี ปากกายดาบไม่มี ตาประทับ โอเค โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ผมขอ โชะโอเค ถ่ายภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราจะไปตั้งปกคลิปกัน <laughs> คือบรรยากาศมันได้อะประจันหน้านะฮะ
一番手は誰だ。
ภาพน่าจะสวย ภาพสวยจัดเลย ผมชอบการเก็บรายละเอียดของเขามากเลยนะ โหมดภาพถ่าย โหมดถ่ายภาพ พี่มันเทพจัดน้องดาน่ากันเข้ามาเลย จะเข้ามาทีละคนจริงเหรอ ทีละคนจริงเหรอ พี่มันโหดซะด้วยสิ ให้ฟันต่อเลยทีนึง สภาพแกไม่ไหวแล้วนะ <laughs> จินไปนอนเถอะ
コテンハン！
โคตุคาน คือดาบเขาสวยมากเลย ผมชอบดาบญี่ปุ่นมากเลย นี่มันกลางคืนน่ะ
我は酒井仁、地頭である志村殿の甥だ。
คือพี่แกใส่ชุดนั้นนอนจริงเหรอ หรือว่าเขาพร้อมรบตลอดเวลาวะ ฮะ
叔父上が受けた恥、すすぎに参った。
หน้าเขาเหมือนพี่ยักษ์หามากเลย
ち
ผมชอบ
志村から己のことは聞いておるぞ、酒井仁。
สรุปรอดจริงด้วยว่ะลุง
こやつに見せてやる。
คัดซีนหลอกว่ะ
己が我に蹂躙されて情けをこう姿をな。
ลุงแปรพักเหรอ ไม่น่าใช่นะ
さあ、どうする、酒井仁。
ผมเสียวลุงแปรพักมากเลยว่ะ โห จะสู้กับมันจริงดิ ดูสภาพด้วย จิน เกาะเรานี่แทบจะไม่เหลือแล้วนะ
来い、増票め。
ยังไงดีพี่ งึกงึกงักงักงึกงึกงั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 ก อื้อหือ อื้อหือ โห
おじが見ておるぞ。
มันเถื่อนวะ เถื่อนเหรอเถื่อนเหรอ
諦めろ、酒井仁。
ไม่ยอม
黙れ下道め。
ถึงเกาะไม่มีก็ไม่ยอม อุ๊ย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 แรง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 มาก เข้าบ้างวะนะ ยังไงดียังไงดี โอ้ เอางี้เลยเหรอ
やめよ。下れ。
อ๋อตายคัตซีนนะฮะ
いともたやすく平和が戻るとおじに見せてやれ。
ลุงไม่แปรพักใช่ไหม
死にたくはなかろう。
ฉากเปิด ผมนึกถึงเกมไอ้นี่เลยวะนีโออะ ทำไมพระเอกจะต้องตกน้ำด้วยวะ
不甲斐ない。またしても。
อันนี้ใครอีกเนี่ย
父。
อ๋อ
ジン。手を貸さんか。
ฮะ
お前は死ぬのが衆生のためだ。
อันนี้คือพ่อของจินนะฮะ ชุดเกราะเขาเท่ว่ะ ตอนเด็กก็หล่อไม่เบานะจินซาไค แล้วจินรอดมาได้ไงวะใครไปช่วยวะหรือซ่อนตัวอยู่ แต่พ่อตายนะฮะ
若様、そろそろです。
ああ、今参る。
島中の者がお父上を弔いに来ております。
皆を返してくれ。
何をおっしゃいますか。若様が堺の家督なのですよ。
ああ。
お一人ではありませんよ。
เป็นประมุขตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ
お父上は風となり導いてくださり、お母上は鳥となり見守ってくださいます。
นกที่เกาะตามขอนไม้ด้วย
叔父上。
ご本人がお伝えくださいましょう。
助かった、ユリ。
นายยูริโกะนะฮะ
酒井殿の息子とあらば、お前は我が子も同然だ。
อาดาจินะฮะผม อันนี้คือ เหล่าซามูไรที่มา ร่วมแสดงความเสียใจนะฮะน่าจะงานศพของนายท่านตระกูลซาไคนะครับผมรุ่นก่อน
父君は何よりも
พ่อของจินซาไค
民を守られた。
ใครพูดวะ
まことのもののふよ。
อ๋อลุงคนนี้พูด โอเค ขอบคุณมากลุง อันนี้ลุงนะฮะ มาให้คำชี้แนะแน่ น่าสงสารอะแม่น่าจะเสียก่อนนะฮะแล้วต่อมาก็เป็นพ่อแล้วตัวเองก็ยังเด็กอยู่
すべて私のせいです。
ยังมีความกลัวนะยังช่วยไม่ได้
ジン、それでも武士か。
父上は私をかばって。
ด้วยความที่ยังเป็นเด็กอยู่นะฮะ โทษตัวเอง
息子を守るため戦で死んだのだ。無念はない。それがもののふ。
ไม่น่าใช่นะ <laughs> จากเมื่อกี้ยังขอให้ลูกช่วยอยู่เลย
これからはお前が意志を告げ。
ดาบของท่านพ่อนะครับดาบประจำตระกูลซาไค
あやつの魂はこの太刀に宿っておる。これを父と思え。
อยู่กับเจ้าตลอดไป The Force be with you ขอพลังสถิตกับเจ้าจิน ร้องไห้ อึบอยู่อึบอยู่ <laughs> ชอบการแสดงอารมณ์ทางสีหน้าเขาแบบผสมกับแบบบรรยากาศแบบ
明日、わしの砦に来るがよい。
เออ
迎え入れよう。
ควรโศกเศร้าแต่ก็อั้นไว้อยู่นะฮะ
今日は父に別れを告げろ。
วันนี้ก็เสียใจซะให้พอนะ เคว้งคว้างจัด
父上、お導きください。
คือแบบว่ารู้สึกได้ถึงลมเลยอะจอย controller อันนี้เขาดีจริงๆนะฮะสำหรับจอย Play 5เนี่ย แนะนำเลย คือผมซื้อเครื่องมาแล้วแต่ว่าไม่เคยเล่นเกมที่แบบว่า จอยมันแบบ Atlas Fallen คือจอยมันก็ยังสัมผัสได้ถึงทรายนะแต่อันนี้คือแบบพอลมพัดก็คือรู้สึกถึงลมเลยอะ ผมโคตรชอบ เดี๋ยวผมดูเวลาสักครู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับผม ผมขอตัดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงติดตามชมใน part ที่ 3 นะครับผมสำหรับวันนี้ผมเจดจับฉ่ายนะฮะ แล้วก็น้องจินซาไคก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ต่อไปนะก็น่าจะไปสมทบกับยูนะนะฮะ แล้วก็น่าจะวางแผนช่วยลุงต่อ แต่น่าจะต้องไปฟาร์มก่อน พอดูจากสภาพชุดก่อนแล้วลุยต่อไปไม่ได้แน่นอน <laughs> โอเคครับผมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะฮะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ